ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW X5 นะครับ ตัว G05 นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งอะไรกันบ้างนะครับ มาชมกันนะครับ จะมีตัวชุดลำโพงตรงรุ่นนะครับ เป็นของ Audison นะครับ เริ่มจากลำโพงชุดหน้านะครับ ลำโพงชุดหลัง ลำโพง center นะครับ แล้วก็มี Amplifier ของ Match นะครับ ตรงรุ่นสำหรับ ID7 ที่อยู่ในระบบของ BM ปี 2020 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องมือในการ tune up เสียงนะครับ MTK1 นะครับ เป็นของ Match เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึก ThinkWare นะครับ หน้าหลัง F200 Pro นะครับ การติดตั้งเป็นแบบไหนอย่างไร เราไปรับชมกันนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของลำโพงชุดหน้านะครับ Audison K4E นะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิม เห็นไหมฮะ รูน็อตเดิมนะครับ น็อตก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับ Tweeter นะครับ นี่ ลงบล็อกเดิมนะครับ ไม่มีการยิงซิลิโคนนะครับ ทุกอย่างจะเป็นบล็อกของเขาหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหน้านะครับ เดียวกันนะครับลำโพงชุดหลังนะครับ Audison X4E นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ น็อตใช้ตัวเดิม ข้างหลังเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาคือลำโพง tweeter เสียงแหลม ของเดิมติดรถเนี่ยจะไม่มีลำโพงเสียงแหลมตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง center นะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิม ตัวนี้จะเป็น K4M ละ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยรุ่นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะแบ่งรุ่นลำโพงตามขนาดตามรูน็อตของตัว BMW นะครับ และด้านล่างก็จะมี tweeter ลำโพงชุดหน้านะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเก็บแผงปิดเข้าไปทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถนะครับ จะ tweeter จะเป็นวูฟเฟอร์นะครับลำโพง center ปิดฝาครอบกลับเข้าไปนะครับลำโพงชุดหลัง นะครับ งานติดตั้งทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นตัวแอมเนี่ย มันจะมีสายที่เป็นสายเฉพาะเลยนะครับ ของ Match จะเป็นรุ่น RAM 1.7 ซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับ ระบบเครื่องเสียงที่อยู่ใน ID7 นะครับ ปลั๊กจะเป็นปลั๊กเฉพาะเสียบอย่างเดียว ไม่มีการไปตัดสายไฟใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ตัว Amplifier นะครับ ถูกติดตั้งเข้าไปตามตำแหน่ง ช่องเก็บของที่เป็นตำแหน่ง ใกล้เคียงกับแอมเดิมเลยนะครับ ไม่มีการเจาะนะครับ ไม่มีการตัดสายไฟนะครับ เป็นของ Match นะครับ 100% Made in Germany นะครับ เป็นรุ่น Up 7 DSP ที่ตรงรุ่นสำหรับ ID7 ของระบบ BM ณ เวลานี้นะครับ มาพร้อมระบบ DSP Processor ในตัวนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีการ tune up เสียง ผ่านตัวเครื่องมือของตัว Match เลยนะครับ ตัวอุปกรณ์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
On an ice block car for two.
MTK1 นะครับ Measurement Toolkit นะครับ
Made it through.
จะประกอบด้วยไมโครโฟนตัวนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าที่ตัว คอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านระบบ DSP processor นะครับ ในการ tuning ตัวนี้เนี่ย จะมีการจูน 2 อย่าง อย่างที่ 1 คือ Equalizer แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ Time Alignment นะครับ เป็นการตั้งเวทีเสียงนะครับ เพื่อสร้างความเป็นมาตรฐานนะครับ ในการติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกนะครับ ThinkWare F200 Pro นะครับ อันนี้จะเป็นกล้องบันทึกหลังนะครับ ติดตั้งซ่อนสายนะครับ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็นกล้อง บันทึกหน้านะครับ มาพร้อม Memory 32 กิกนะครับ เป็น Full HD หน้าหลังมีระบบ Parking นะครับ สายเนี่ยจะถูก เดินขึ้นด้านบนแล้วก็จะไม่เห็นนะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว X5 G05 นะครับ คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel 2DINTHailand ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ